ครับกราบสวัสดีแฟนเพจของห้างทองผลเจริญนะครับ และท่านผู้ชมที่ชมผ่านทาง YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจะมารีวิวนะเป็นงานจิวเวลรี่นะฮะ เป็น combo set นะฮะ งานจิวเวลรี่เป็นแหวนแต่งงานนะครับ wedding อีกแล้วนะครับ อันนี้เป็นคู่ที่สองสำหรับปีนี้นะฮะที่ทำไป ตอนแรกว่าจะอัดคลิปแยกนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเป็น ขอเป็นคลิป pattern สำหรับ คลิปแรกนะที่ทำ pattern แหวนแต่งงานนะครับ น้องเขาค่อนข้างเลือกได้ถูกทางนะครับ เพราะว่าตามหลักที่เขาทำกันนะครับ เป็น full set นะจะจะเป็นแบบนี้คือ แหวนเพชรของผู้ชายนะครับ แหวนแต่งงานก็จะเลือกน้องก็มา น้องเข้ามาเลือกแบบที่ร้านผมเองนะครับ เลือกประมาณนี้คร่าวๆนะครับ แล้วก็ คำนวณราคางบประมาณคร่าวๆนะครับ แล้วขอเป็น white gold นะฮะ ส่วนแหวนผู้หญิงนะฮะก็อันนี้ก็เลือกแบบเองนะครับ เป็นแบบแบบที่ร้านนะครับ แต่ขอเป็น white gold ก็เลยทำทำขึ้นมาใหม่ให้เป็น white gold ตามงบประมาณ ของรูปร่างหน้าตาแบบเดิมนะครับ ส่วนแหวนวงนี้นะฮะ เป็นแหวนสำหรับใส่ทุกวันนะครับ คือสองวงนี้จะเป็นแหวนแต่งงานสำหรับ วันวันพิธีนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้ใส่หลังจากวันนั้นนะครับ น้องผู้หญิงเขาก็จะใส่วงนี้แทนนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะ ส่วนผู้หญิงส่วนมากก็ก็เนี่ยเขาเรียก full set นะครับ ก็คือทำแบบนี้นะครับ แล้วก็มีแหวนเพชรอย่างเงี้ยครับ แต่ผู้ชายอาจจะเป็นแหวนปอกมีดเงินนะครับ แต่ผู้ชายไม่ได้ทำนะ ผู้ชายก็จะทำ ส่วนมากผู้ชายก็จะใส่วงนี้ไปเลย หรืออาจจะไม่ได้ใส่นะฮะ เขาก็จะเป็นประมาณนี้นะ เวลาเขาใส่เขาจะใส่ แหนบนี่วันที่วันแต่งงานเขาจะใส่คู่กันแบบนี้ หรือพอ เสร็จงานเขาก็เอาแค่วงนี้วงเดียวก็มีนะฮะ หรือจะใส่คู่กันแบบนี้ติดกันข้างๆก็มีนะครับ เขาก็ทำกันนะครับ แล้วแต่การ ความพึงพอใจของตัวบุคคลนะครับ ส่วนแหวนผู้ชายบางคนก็ใส่แบบนี้วงเดียวนะครับ บางคนก็ไปเอาแหวนปลอกมีดเป็นทองคำมาใส่แทนนะครับ ก็จะเป็น วงนี้จะใส่แบบ casual day ได้เพราะเขา หลบการกระแทกมันไม่ค่อยมีนะครับ ด้วยดีไซน์ของแบบที่ลูกค้าเลือก มันก็จะไม่ค่อยชนนะครับ มันขอบมันจะชนก่อนเพชรนะฮะก็ไม่ค่อยเป็นอะไรนะครับ แต่ส่วนอันนี้นะ ถ้าใส่ทุกวันก็อาจจะเกี่ยวได้นิดหน่อยเพราะเตยค่อนข้างสูงนะ เขาน้องเขาก็เลยเลือกแบบนี้นะเป็นเรียบๆนะครับแหวนแถวใส่ได้ทุกวัน ก็ถือว่าเป็นการ combo set ที่ถูกต้องนะฮะ ก็ก็เลยทำเป็นคลิปหนึ่งที่เห็นชัดเจนว่าควรจะต้องเป็นเซตแบบนี้ จริงๆแหวนผู้ชายก็อาจจะต้องมีแหวนปอกมีดสักวงหนึ่ง แต่ น้องผู้ชายเขาไม่ค่อยซีเรียสนะครับ แต่อย่างนี้ถือว่าเป็น combo set ที่ถูกต้องสำหรับท่าน ลูกค้าที่เป็น ลูกค้าทั้งหมดที่เป็นผู้หญิงนะครับ อย่างเงี้ยจะเป็น combo set นะครับ ไปคู่ๆแบบนี้นะฮะ ใส่เดี่ยวก็ได้ ใส่คู่ก็ได้ หรือใส่เดี่ยวอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เช่นกัน ก็ออกมาลักษณะแบบนี้นะฮะ เรามาลงพูดถึงตัว detail ของแหวนสามวงนี้นะครับ แหวนผู้ชายนะฮะ เป็น ปลอกมีดแบนนะครับ เม็ดฝังเพชรเม็ดเดี่ยววงนี้นะครับ อยู่ที่น้ำหนักอยู่ที่ white gold อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ดแปด กรัมนะครับ เพชรเป็นเพชรสิบ เป็นเพชรน้ำเก้าแปดนะครับ VVS นะครับ สิบสี่ ตังนะครับผมส่วนเพชรผู้หญิงนะครับ แหวนเพชรผู้หญิงเป็นแหวนเพชรชูนะ เตยหัวใจ สังเกตว่าเตยเป็นหัวใจเห็นไหมครับ รูปทรงเป็นหัวใจนะครับ หกเตยนะครับ ข้างๆฝัง ฝังเตยนะครับ ข้างๆเป็นหนึ่งตังนะครับ ตรงกลางยี่สิบตังนะ ข้างๆหนึ่งตังสิบเม็ดนะฮะ น้ำหนัก white gold อยู่ที่ สองจุดห้า กรัมนะครับ ส่วนอันนี้นะแหวนผู้หญิงนะ แหวนแถวนะครับ ใส่ทุกวันนะครับ เป็น แหวนแถวเตยนะครับ ไซส์เพชรไซส์ สองจุดห้า ตังนะครับ ประมาณทั้งหมดประมาณ สิบสอง เม็ดนะฮะ น้ำหนักของทองวงนี้ white gold นี้อยู่ที่ สองจุดศูนย์ กรัมนะครับ คร่าวๆประมาณนี้นะ เป็นเซต white gold นะครับ Engagement Diamond Ring นะครับ สามวงถ้วนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับท่านใดสนใจติดต่อสอบถามรายละเอียดนะฮะ ผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ไว้ซ้ายล่างนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกรอบพระงานจิวเวลรี่นะครับ ส่วนภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวของสามวงนี้อยู่หลังคลิปนะครับ ส่วนที่เหลือก็ฝากติดตามช่องนะครับ ห้างทองผลเจริญผ่านทาง YouTube Facebook ไอ จี และ TikTok ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ